Wasuvi.
โอ้โหด่าน
รีบปั่นรีบเปิดประตู
รีบปั่นรีบเปิดประตู
เชี่ยโคตรเชี่ย
จะหลุด
จะได้เปิดหรือเปล่าประตู
ฆาตกรเกิดชั้นสองนะ
ตัวอะไรอ่ะ
อ้าวจบเลยร้องไห้แล้ว
โอ้ตัวตลก
มาเดี๋ยวรอฆาตกรมาไล่พี่เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวคาวไอ้สัตว์
แอบรอ เฮ้ยอะไรคาวๆนะ
ข้างล่างข้างล่างขึ้นมากำลังขึ้นมา อยู่ข้างล่าง
เคไอ้ skin ช้างน้อย
โอ้โหเฟืองแดงสองอันเอาผมบอก อย่างนี้ไม่ดีครับ
สวยดิ
โดนครับทีหนึ่งหรือเปล่า
แตก
โอ้ยอย่างนี้ไม่ดีครับพับเซฟครับ โดนแล้วทีหนึ่ง อย่างนี้ไม่ดีครับล้มครับไอ้สัตว์ด่านแห่งเฮียครับ โอ้มีเฮียแล้วบอก ล้มอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่สองเครื่อง
ด่านอย่างกากเลยเหรอ
สองเครื่องสองเครื่อง
มันอันเนี้ย เล่นยากอ่ะ
ไม่เป็นไรสองเครื่องพี่
มันมีแต่รอบเสียมันสู้เฮียนี่ยาก
ไม่เป็นไรสองเครื่อง
นะครับ ไอ้สัตว์เลย เครื่องแรกอ่ะเฟืองแดงสองอันนะไอ้สัตว์ เสร็จแล้วมั้งแล้วละ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่
จะหลุดสองเครื่อง
มันงงอ่ะเอ้ยไม่ไหวยังวะอย่างงี้ แค่มาดึงละปั่นเลย
แล้วพี่เอิร์ธอยู่ไหน
ปั่นอยู่
เปิด เปิด อยู่ชั้นสองเหมือนกัน แก้กันนะ กลับมั้ง ย้ายไป
กลับกลับกลับ
<coughs> ผมล้มละไอ้มันน่าจะซ้ำอ่ะเพราะว่าปั่นไปหรือเปล่า
ที่รอมันอยู่
โอเคเอาพี่
เอ้ยแต่ตอนนี้ก็ไม่มีไม้นี่หว่า
ปั่นเลย ปั่นเลย
มีความเร็ว พี่ใช้กล่องด้วยดิ
ได้ดิใช้ดิรออะไรอ่ะ กูยังไม่ปั่นเลยเครื่องมันแค่เหี้ยใส่เพิ่มเสร็จ
พี่ดูหลอดเครื่อง
โอ้ย แซงอ่ะ
โอ้ยนอนสโลว์
มารีบมารีบบอก
โห
เราแค่มาสำรวจแบบ
โอ้โห ไอ้ชี้ย
เราแค่มาสำรวจแบบ
อืม
เราแค่มาสำรวจแบบ
อืมที่ปั่นรีบอกแบนของคุยไอ้สัส
ไปไปอันนึงมา
เหี้ย
เหี้ย
แปดตรงกลางก็ ไม่มีเสาขาวเนี่ยตัวเนี้ย
เฮ้ยฆาตกรร้องไห้แล้วมั้ง
เดดแมน เหมือนเฝ้าเลย
มันน่าจะมีควันเหลืองมาออร่านะ
ไปแล้วมั้ง มีสิทธิ์เดี๋ยวผมดึงให้
โอ้ย
เจอ ไม่น่ากลับบ้างนะ
เครื่องตรงกลางไม่มีเหรอ
มีพี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลังผมเนี่ย
อ๋อ อยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ไม้เซฟหาย
เดดแมนมีเดดแมน พอไปแล้วพอแล้วกันเซฟอะ เซฟอะไร
เรียบร้อยลงไม้ได้ลงไม้ได้
ไม่มีใครล้มหรอกครับมาตรงกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เช็ดเลือดไปมาก
เซฟเบสว่ะ
แขวน
มีเสาขาว
เดดแมนยังไม่คูลดาวน์นะขึ้นนั้นมันล็อกอยู่ เดดแมน
มันกำลังไอ้นี่รีขวดอยู่ มันไปเช็คเครื่องมั้ง น่าจะลงไปด้านล่าง
เหมือนเดินโซนอยู่ไม่ต้องรีบดึงนะ ชิวๆ
ใช่
เทก็ได้เหลือ
ไม่ได้เดินโซนอยู่กับผมนะเดินโซนอยู่กับพี่เอิร์ธ
ๆโอ้ โหเสร็จแล้วเนี่ย สองเครื่อง
เฮ้ยเครื่องสองคนช้ายังอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อถ้าสองคนช้า
พี่เอิร์ธต้องมาช่วย มันกำลังไปเครื่องเสร็จ
ผมรอเปิดตัว
เอาอยู่ครับอยู่พี่
อ่ะผมรอเปิดตัว
ไม่เอามันตามไม้นะ
ไปพี่ไปพี่ผมไม่อยากคิวปันต่อปันต่อ
เอาผมนะ
ปันต่อปันต่อตามมาตามมา
ผมล้มแล้วผมล้มแล้วไม่มีอะไรละ ล้มแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไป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 
เปิดเอาไปเลยเปิดเอาไปเลย
โอ้ยเหี้ย
รอดละไอ้สัตว์ แขวน
แล้วพี่ไหมอ่ะ
ไปฝั่งที่วิ่งออกไปเมื่อกี้ ประตูระวัง เสียประตูอะ เหี้ยเอ้ย เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธมาดึงปะ พี่ไอเปิดประตูอยู่ เอิร์ธมาเอิร์ธมา
พี่โคตรเร็วอ่ะ
โอเคตูนเฟสอันนี้อยู่เฟสสอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่น่าได้
มาช่วยมันไปมันไป มันปลามันปลา
โอ้ยสัตว์
พี่ไม้ต้องล่อไปประตูรถ
เปิดเลยไหม
พี่ไม้ต้องล่อไปประตูรถ เรียบร้อยไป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 ออกออก
ออกไปเลยออกไปเลยออกไปเลย
เอาไป
อ้าวคุณเล่น
มาฮิวมาฮิวมาฮิว
ต้องฮิวก่อน
ฮิว
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกันประตูใช่ปะประตูอีกฝั่งใช่ปะ
มาอีกประตู ประตูอีกประตู ใช่ใช่
เฮ้ยเหมือนมาว่ะ
เปิดได้แต่ทั้งสองบานเลยก็ได้
เดี๋ยวไปทางนู้น แม่งก็บล็อกกันวิ่งมาได้ไหมล่ะคิดว่าได้ไหมล่ะอย่างเงี้ย
ได้
ตัวตลกมันหนืดอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่โดนคนแรก
ผมว่าต้อง
ชิบหายแล้วมันโอ้โหมันตาม
ไอ้เชี่ย
โดนฟรีทันที
ตีมันตีแล้วออกไปเลยวิ่งออกไปเลย
เดี๋ยวไอสัตว์เอ้ยได้ไหมพี่
เออ เอ้ยเปิดประตูตรงนี้ก็นะ
ผมไม่ทัน
นี่อุ้มเหมือนไม่เพจอะไรอ่ะเพจสองใช่ปะ
เปิดประตูอีกประตูเลย พี่เปิดประตูอีกประตูเลยเปิดประตูอีกประตู
แผ่นแรกแผ่นแรกแผ่นแรก
ไปฮิวก่อนไปฮิวก่อนมันให้แขวนตรงกลางอ่ะ
พี่ไม้เปิดประตูอีกประตู เปิดประตูเปิดประตูเลย
ไปเดี๋ยว
ร้อยเลย
เปิดตัวไหนก็ได้ได้
ไปนึง
เปิด
หมดอะ
เอาเออตายว่ะไอ้เหี้ย
เลยร้อยเลยเปิดร้อย ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเพจอะไรอ่ะ
เปิดแล้ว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 
เพจสอง
แล้วแผ่นหนึ่ง
เฮ้ย
เอ้ยพี่ช่วยดิช่วยช่วยช่วย
กำลังอ้อมอยู่แป๊บนึง
เอ้ยพี่ไม้แตก
เอาแล้วไม่ไปช่วยเรา
กำลัง ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โหฮิวเงี้ยวะมานี่
ยากเราออกไปเลย
ช่วยได้
มาไหนที่เปิด
สองบานแล้วครับ
บานโน้นบานโน้นบาน
บานนี้99อยู่อะ
บานโน้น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 
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
บานนี้เปิดเลยร้อยเลย บานนี้เปิดร้อยเลย
ไปรอเลยไปรอเลยสองคู่นะไปรอเลย
ไม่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 หรอกไปพร้อมกันไปพร้อมกัน
เราเข้าไปเราเข้าไป
คนโดนก็วิ่งออกไปหนึ่งรอหนึ่ง
โอเคเอ้ยพี่ไออย่าพี่ไออย่าไป
เอาได้เอาเลย
อย่าพึ่งมันต้องไปสองมาสองคน
มันตีอยู่มันตีอยู่
อ่ะไปเอาไว้พี่เอาไว้ อ่ะเอาไว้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  มันไม่เอาแล้วมั้ง ไม่เอาละมันเดินจากอีกฝั่งไปอยู่ประตูนึงได้แล้วเอาได้แล้วเอาพี่ไปทางนู้นทำไมอ่ะ
เอาพี่ไอเอาพี่ไอ ก็ตรงนู้นเปิดแล้ว
หน้าประตู
เอาได้แล้วปะโอเค
ตรงนู้นเปิดแล้ว
นึกว่าไม่ทันถ้าไม่ทัน
ทันทันทัน
โอ้ โหดีกีตาร์โชว์ นี่ เอ้ยรีบปัดรีบบอกไง
เนี่ยจะเล่นในคาร์ดิ
ครับ
เล่นคาร์ดิกีดีกว่า
แล้วมีขวดนมด้วยเหรอ ขวดวิ่งไวอ่ะ